บทที่4ีบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมณสุตตาองอกสังสมัย,ยพระเขาว่าสเกตสุวิหารติกะปิรวัตุสมิงมหาวนเนมหาตาภิกขุสังเคนะส,สัติงบัญจะมัตเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกาทาตูหิเวทวตาเยปุยนาสันิปติตาหุนติพระเขาวาันตังทัศนายะาภิกขุสังฆันจัตตาโขจะจึงนางสุทาวัสสากกย,ยิกานางเทวนางเอตตา พะโอสิกอางโขพระขวาริส pues mm ah ังเกสุวิหารติกาปิและพระโสดมิมหามวเนมหาตาภิขุสังเเกนัสติงปัญจมัตเตหิพิขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัาสหิจาโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนัสสัญปิตาโหติพระขวันตังทัศนายาพิกขุสังขัญจะยันนุนามายัมปิเยนักพระขวาเตนุปัสสังกเมยามะปัสสังกมิตวะพระขวัตโตสันติเกปัญเจก คาถาะเสยยามาติอัตโขต้าเทวตาเสยยถาปินามรารวาปุริโสสมัญชิตตังวาภาษาประเสย plains, ika, ยะภาษานิตังวาภาษาสมิเชยยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตระหิตาพระกัตโตสปุระโตประตุระหันสุอัตโขต้าเทวตาพระครวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัถังสุเอกมันตัง ติตาโกเอกาเทวตาพระวันโตสันติเกอีมังคตาตังอภาสีมาอาสมัยโยปวะนัสสมิงเทวกายาสมะคตาคัตตัมหาอีมังธรรมะสมัยยงทักขีเตวะปาราชิตตสังคันติอัตโกอปาราเทวตาพระขวัตโตสันติเกอีมังคตาตังอภาสีตาตาลาพิขโวสมาตหังสูจิตตะอัตโนุช <qu> <endpoint> ุกามักกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวะอินทร ยานีรักขันติปัญตานิอัตขวอปปาราเทวตาระขวันโตสันติเกอีมังคาตังอภาสีเชตวัตขีลันเชตวัตปาริขังอัตขีละโอหัตจามัเนชาเตจารันติสุทามิมาราจักขุมาตาสุทันตาสูสูนาคาติอัตโคอปปาราเทวตาระขวันโตสันติเกอีมังคาตังอภาสีเยเกติพุทธังสารนังขตาเตตเต ขามิสันติอปัยยักผู้มิงปะหายามนุสังเทถังเทวากายังปริปูเรสันติติอตโขาพระภวาพิกุอวมันเตสิเยภูยนะพิกเวทัสสุโลกาธาตุสุเทวาตาสานิปฏิตานุนติตถาคตตังทัศนายาพิกุสังคัญจายาปิเตพิกเวอเหาส,สุงอตีตนะมัทถานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธัเตสัมปิพระเขวันตานังเอตัปปะมะระ เยวะเทวตาสานิปฏิตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตาระหิเยปิเตภิกเวพระวิสันตินาคตตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระกัันตานังเอตาปามะระมะเยวะเทวตาสานิปฏิตาพระวิสันติเสยถาปิไมหังเอตาระหิอจิกิสามิภิกเวเตวะกายานังนามานิกิตติยิสามิภิกเวเตวะกายานังนามานิเทศิสามิภิกเวเทวะกายานังนามานิ ตังสุนาตุสุนาทาสัตทุกังนะมัสสิกาโลทะพวิสามิติเอวัมพันเตติโคเต,ตปิกุพัควันโตปัญจโสสูงผักภาวะเอตะทัคมาโอจะสีโลกะมนุสกัสสามิยัตถะพุงมาตัทธสิตาเยสิตาคิริคัพกะลัลงตาหิตตาตาสมาหิตาปูถุสีหะวะลานีนาโอมาหังสาภิสัมพุนโนโอทัตตมะนัสสะพุทธาวิปารัสสันนัมัส นาวิลาพิญโยปัญจสเตยัตวาวันนี้กับปิฏวัฒเวตโตอมันตยิสัตถาสาวกเกสาลเนรเตเทวกายามวิกันตาเตวิชนะตถิกเโวเตจะตัปมะกะลุงตุตวาพุทธสาระสารนันเตสัมปัตุระหุงยา,นา,งา,นาหนังอมนุษย์สามารถสันนังอเปเกสตามัทขุงสหัสสังฐานสัตตลิงสตังเอกเกสหัเเสสานะอมนุษย์สามณัมัทสุง อภัเกนันตะมัตถกุลที่สาสภาภูตาอาหงตันจะสภาปิญญาญาวะกิตวานะจะคุมมัตโตอมัตยิสัทธาสาวกเกสรเนรเตเทวะ่ายาพิกันตาเตวิชานะธาพิกโวเยโวหังกิตยิสสามิกิลาหิอนุปุพโสสตัสหัสสายวายขาปุมากปิระ วัตวะอิทิม <I> ันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัฟีโนโมทัมนาภิกรมุงภิกุลนางสมิติงวนังชัสหัสสาเหมะวัตตายขานาณตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัฟีโนโมทัมนาภิกรมุงภิกุลนางสมิติงวนังสตากีลาติสาหัสสาขขานาณตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัฟีโนโมทัมนาภิกรมุงภิกุลนางสมิติงวนังอิเตเตโสราหัสสาขขานาณตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัฟีโนโมทัมนาอภิกรรมุงพิกุา ยักษ์ขานันตตะว,วัน,นิโน่ที่มันโตชุติมันโตวานัคันโตยัสษตศรีนมตัม,าามมะนาภิกกามุงภิกุนังสมิติงวันังกุมพิโลราชคหิโกเวปุราาัสสะนิเวศน,นังพิญโยนังสตตาสหัสสังยักขานังปราริปยิลุปปาสัติกุมพิโลราชคหิโกโรปะคา แต่มิติงว่านางปุริมันจัตที่สังราชาทัตลัะโถปัสสัสติกันทัตพันาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุณตปิตัสสะพะวอินทนนมมหาภาระอินทิมนโตชิติมันโตวันนันโตยัสสิโนมตัมมานะภิกขามุงภิกุนางสมิติงว่านางคัตินันจัตที่สังราชาวิลุโหตปัะสัสติกุมพัฒนาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุณตปิตัสสะพะวอินทนนมมหาภาระ อินทิมันโตชุติมันโตวันน้ำมันโตยัสสินโนมทัมมนะภิกขะมุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจัตท่สังราชาวิรุปโขปัสาสติณขานาอธิปติมหาราชายัสสิโสปุลตาปิตัสสะพะโวอินทนนามามหาปราชัอินทิมันโตชุติมันโตวันน้ำมันโตยัสสินโนโมทัมมนะภิกขะมุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตะลันจัตท่สังราชากุเวโลตัดปัสสะสติยัขานาอธิปติมหาราชายัสสิโสปุลตาปิตัสสะพะโวอินทนนามามหาปราชัอินทิมันโตชุติมันโตวนนนนนัััััสสสสมมมมมมาโโตยิิิอภภกกุุงงข ปุริมาทิสังท,ตท,ะทะัตตะลัทธทักิเนนะวิรุหโกปชิเมนะวิรุปรโขปุเวโลอุตลังทิสังจาตาโลเตมหาราชาสมรรตาจาตุโลทิสาท่นานละมนาอัตังสุบาเีกะปีละวัฒเวเตสังมายาวิโนทัสาอาภูว,วัจะนิกาสทามายากุเรนทุเวนทุว,ทวิรูจะวิภูโตสหจรัตโมจะรัเสทโทะจากินนุมันทุนิมันทุจะปนาโตอุปมะ มันโยจะเทวสุโตจัทมาตลิจิต,ตเสนโนจัทสันทัพโณโรราชาชโนโสโพอากูปัญจสิโอเจวะติมพะลูสุริยะััชาสาเอเตจันเย,ยจะราชาโนกันทภาสหาราพูนิโมทมนาพิการมุงพิขุนาสุมิติงมนาอาถาคูนภัสานาคาเวสลาสหาตันชากากรรมภัสตลาอาคูปยาคาสหา ยาติพิยยามุนาทัตตารัฐาจะอาคูนาคายาสฟีโนเอราวันโนมหาหนาโคโสปคาสมิติงวนังเยนาคาลาเชลสหัสสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทัจจคูเวหะยะหะเตวะนะมัชชะปตาจิตลาสุปันนาอิติเตสมานังอภายันตัฏฐานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมะมักกัสสิภุทโธทขันหาหิวาใจาหิอุปะหะยัน านาคาสุปนาสารณะมังคังสุสุทังชิตาวชิลหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาปาตโลวาสะสวัสเสเตอิทิมโตสยัสสินโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธนะเวคะสาเวปติติสุจิติปปปหาราโทนมุจิสหัสตันจะภะริปุตานางสเพเวโรจนามกาสันในหิโตวะาลิงเสนางวาหุ พัดามุงปาคมุงสมายโยถานิพันธันเตพิขุนางสมิติงมะนังอปโจะเทวาปเทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวลุนาวารลุนาเทวาสมุจะยักสัสสาส,าสหเมตากาลุิกาอาคูเทวายาส,สัิโนทัศเตสัทากายาสเพนนัตตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวนันโตยัสสชโนมทัมมนาอภิคามุงพิกุนางสมิติงมะนังเวทูจะเทวา,า,าสาารีจะอสมาจะทุเล ทุเวยมาจันทสูปัญิสาเทวาจันทมากูปุรคิตาสุริยสูปัญิสาเทวาสุริยมากูปุรคิตานักขันติปุรคิตาอาคูมันทะมวะอากาวาสุนางมัสโวเศธโธโสปคาสุริทัตโธทัศเตทัศกายาสเปนนัตตะวานิโนอิทิมัโตชุติมัโตวันนักวันโตยสัตสินโนโมทัมนะภิกขมุพิกูนางสุมมติงวานังอาทาคูสหปูเทวาชาลามคีสิกะนิสาอาริธกา จะ,ะโลชาจะอุม,มาปุพานิพาสิโนโนวารุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชากาสุเลยรักุจิลาอากูอากูวาสวเนสินโนทัศเตทสัศธากายาสเพนาานัตตะวันนิ้นออิทิมันโตชุติมันโตว,วันนัมันโตยัชติโนโมธมานาภิกขามุงภิกขุนังสมิติงมะนังสมนามาหาสมมนามนุษสามนุษย์สมาชิกาปทุสิกาอากูอากูมโรณุปทุสิกาอาถาคูมาหาไรโยเทวาเย จะโลหิตวาสินโนปลภา,ามหาปลกา,ายาคูอเอวายาสัสินโนทัตเ,เตทัศากายาสะเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโต,ต,ตวันนวนโตยาสัสินโนโมทัมานาะอภิกรรมุภิขุนังสุมิติมุนังกุม,มากาลุมหาอรุณาอากูเวทะนัสาสาสหาโอทาตคัญญาหาปามุขาอากูเทวาวิจักขนาสัทธามัตตาหารักขเชขชามิตรสกาญาสสินโน ท่านัยะอาคาปัจจุโนโยสิสาปวิสติทัศเจตทัศา,า,ากายาสาเพนนัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,ว,านาวันวันโตยะสัสสิโนโมทันมานาภิกกรมุงภิกขุนางสุมิจริานาังเขมิยาตุสิตายามากัตกาตยะสัสสิโน สัมพิทกาลามเศรษฐาโจตินามาจัสวานิม,มานะลาติโนอาคูปถาคูปรานิมิตาทัศเตเตทัศกา,กายาสาเปนานัตตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,ว,านาวันนักันโตยาสสิโนโมทัมนาภิกขมุงภิกขุนังสม,มิติงมะนังสัตเตเตเทวานิกา,ายาสาเปนานัตตะวานิโนนามัตวัดเยวัตอัจฉุงเยจันเยติสาสหาปะปวุติชาติมขีลังโอคาตินนัมนาสวางัง ทักไขโมคตตาลังนาคังจันทะวะอสิตังติตังผลุกสุปรมาประมตโตจะปุตตะอธิมตโตสหาัสานังทุมาโลติโสจะโสปคาสมิติงวนังสหสัสพระมะโลกานังมหาสพระมะพิติทติอุปป,ะป,ะปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโทสทักเศรษฐอินสลาอาคูปัญจก,กะสาวสติโน เตสันจะมัชโตอาคา,า,คาหานิโตปริวัตโตเตจะสัพเปอภิกันเตสินเทเทเวสพมะเกมารเสนาภิกามิปัสาการหัสะมัณติยะเอถะคันท,ะทะัตตาปันทัตลาเคณะปันทามันทุโวสมันตาปริวะเลทะมาโวมุจิตถะโกจินังอิติตัตะมหาเสโนโันณาเสนางอ,อเปสยิปานิณาตาลมะหัจจะสลังกตวาณะเพ ระหว่างยถาปวุสโกเมคโคทานาันตังสาวิชุกโกตถาโสปวุธาวัตสิสุกุโทรอรยังวัสเสตันจะสัพังอภิญญยยะวิกิตตกิตว,วาจักูมาตโตอันตยิสัตถาสาวะเกศรเนรเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาาัาตภิกโวเตอจตปมะกคลุงสุตวาพุทธศาสารานางวีตะลาเคหิปันปามุงเนสังลามปิยัญชุงสัพเพวิชิ ตัสังฆ่ามาพยาตีตานยาศสิโนโ,โมทันติสหาปูเตหิสาวกแกสาวกกาเตชะเนสุตาติ